ตั้งค่า Wallpaper ทรี ดี หรือ Wallpaper สาม มิติใน iPhone ไม่ได้ เพื่อนๆลองทำตามขั้นตอนนี้ดูครับ ขั้นตอนแรกให้เราอัปเดต iOS เป็น iOS ยี่สิบหก ก่อนครับ เมื่อเราอัปเดตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ให้เรากดไปที่การตั้งค่า เลื่อนลงมาดูตรงที่การช่วยการเข้าถึง กดมาที่การเคลื่อนไหวครับ ดูตรงที่ลดการเคลื่อนไหวครับ หากมันถูกเปิดอยู่ให้เรากดปิดครับ ที่หลาย ๆ เครื่องตั้งค่า Wallpaper ทรี ดี ไม่ได้มาจากการเปิดตรงนี้เอาไว้นั่นเองครับ หลังจากนั้นครับเรามาตั้งค่า Wallpaper กันต่อเลยครับ ให้เรากดเพิ่มใหม่ครับ กดมาที่รูปภาพ ให้เราเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะใช้งานครับ แต่ผมมีทริคหนึ่งอย่างครับให้เพื่อนๆเลื่อนตรงที่แถบด้านบนครับ มาดูตรงที่ฉากเชิงมิติพื้นที่ ตรงนี้ครับจะเป็นรูปที่เหมาะกับการใช้งานภาพ สาม มิตินั่นเองครับ แต่ถ้าไม่มีรูปที่เพื่อนๆต้องการครับ ให้เรากดมาที่ทั้งหมดครับ และให้เราเนี่ยเลือกรูปภาพที่ต้องการจะใช้งานครับ หลังจากนั้นครับให้เราดูตรงที่ไอคอนหกเหลี่ยมที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ ให้เราเปิดสร้างฉาก สาม มิตินะครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะใช้งาน Wallpaper แบบ สาม มิติได้แล้วนั่นเองครับ ความรู้และทริคดีๆ มีอยู่เยอะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะเจนายบริการด้วยใจไม่ทิ้งกันครับ